สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม เจ็ด บาปครับก็ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมา Update patch ประจำสัปดาห์ของเกม เจ็ด บาปนะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้มันมี Update ตัวละครใหม่เข้ามาด้วยนะซึ่งการปรับปรุงรอบนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่วันพฤหัสเหมือนเดิมเลยเพื่อนๆตั้งแต่เวลาบ่ายโมงจนถึงบ่ายสามเป็นเวลาสองชั่วโมงด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปเคลียร์อะไรให้เรียบร้อยก่อนบ่ายโมงด้วยนะครับอ่ะโอเคก็มาเดี๋ยวเรามาดูข้อมูล Update ของวันนี้กันเลยครับสำหรับวันนี้นะครับตัวละครที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็เป็นไปตามคาดเพื่อนๆซึ่งก็คือน้องแอนครับแต่สิ่งที่เหนือความคาดหมายเนี่ยก็คือน้องแอนคนนี้ไม่ได้มา support ทีมมนุษย์เพื่อนๆแต่ดันเป็นตัวละครที่เอามา counter meta ทีมมนุษย์ครับใช่เพื่อนๆฟังไม่ผิดเป็นตัว counter meta ทีมมนุษย์เลยนะสำหรับน้องแอนตัวนี้นะครับเพราะงั้นก็เลยเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้องแอนกันก่อนว่าทำอะไรได้นะ อ่ะก็เดี๋ยวผมขอดู อันนี้ก่อนละกัน ตอนแรกผมนึกว่าทีมมนุษย์เนี่ยจะได้ของเล่นใหม่เพิ่มนะครับสรุปไม่ใช่เพื่อนๆ <laughs> เป็นตัวตบทีมมนุษย์อีกทีหนึ่งนะผมว่าต้องบอกว่าเป็นตัวตบปากกับ merlin ก็อาจจะได้อยู่นะก็สำหรับน้องแอนตัวนี้นะครับการล่อลวงแสนหวานสาวกล้าแองฮาวฮัทครับเป็นตัวละครสีแดงนะครับถือว่าเป็นตัวละครกับน้องแอนตัวเดิมนะแต่อันเนี้ยคือสีใหม่เพื่อนๆเริ่มจากเอกลักษณ์หรือว่า passive ครับการล่อลวงแสนห้าวหาญสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานพวกพ้องที่กำหนด หกเปอร์เซ็นต์ ต่อพวกพ้องคนดังกล่าวที่เข้าร่วมต่อสู้หนึ่งคนนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราเจาะเกราะอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยโดยพวกพ้องที่กำหนดเนี่ยก็จะมีตนเองกับจตุอาชาแห่งวิบัติเพื่อนๆ <laughs> มีแค่นี้เลยนะเผ่ามนุษย์เนี่ยไม่อยู่ใน list ครับแล้วก็นอกจากนี้ครับเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับจะสามารถเพิ่ม rank skill ของตนเองจำกัดหนึ่งครั้งนะครับหากพวกพ้องที่เข้าร่วมต่อสู้ยกเว้นตัวเองทั้งหมดเป็นอัศวินพวกพ้องจตุอาชาแห่งวิบัติจะทำการมอบเคลิบเคลิ้มแก่ศัตรูเผ่ามนุษย์เป็นเวลาสอง turn เพื่อนๆความสามารถเคลิบเคลิ้มก็คือจะลด stat ทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดพลังป้องกันถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับย้ำอีกทีนะไอ้ debuff เคลิบเคลิ้มเนี่ยใช้ได้กับศัตรูที่เป็นเผ่ามนุษย์เท่านั้นครับนอกจากนี้นะครับปริมาณ damage ที่ตนเองได้รับจากการใช้ skill ของศัตรูที่ติดเคลิบเคลิ้มใน turn ศัตรูจะไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดด้วยครับตัวละครนี้นะครับก็ไม่โดน one shot อีกแล้วนะเมื่อพวกพ้องที่กำหนดใช้ skill กับศัตรูที่ติดเคลิบเคลิ้มนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับและเมื่อตนเองใช้ skill โจมตีหมู่กับศัตรูที่ติดเคลิบเคลิ้มใน พี วี พี จะทำให้ศัตรูคนดังกล่าวไร้การป้องกันซึ่งไร้การป้องกันเนี่ยก็คือจะทำการถอน buff ม่านป้องกันแล้วก็ทำการโจมตีเพื่อนๆชัดเลยไหมครับแบบนี้เอามาเคาน์เตอร์ตัวอะไรน่าจะป่ากับ merlin นะ <laughs> ต่อมา skill แรกครับ จะเป็น skill เสิร์ฟความเขินนะครับ สามารถถอนตั้งท่าศัตรูหนึ่งราย สร้าง damage สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี มีเอฟเฟกต์เจาะเกราะนะครับ แล้วก็สามารถทำให้ศัตรูหมดสติได้เป็นเวลาหนึ่ง turn ด้วยครับสำหรับการ์ดใบนี้ผมว่าไอ้เอฟเฟกต์หมดสติเนี่ยน่าจะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่ขั้นสองแล้วมั้ง คงไม่ใช่ตั้งแต่ขั้นแรกนะ เพราะว่าถ้าเกิดได้ตั้งแต่ขั้นแรกเนี่ยจะเป็นอะไรที่โกงมากนะครับ ต่อมา skill ที่สองครับระเบิดด้วยรักท่านี้เนี่ยจะสามารถถอนตั้งท่าของศัตรูทั้งหมดได้เลยครับ แล้วก็จะสร้าง damage สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี ด้วยเอฟเฟกต์กระหน่ำที่จะสร้าง damage เพิ่มเท่ากับอัตราทนทานของศัตรูครับ ในส่วนของท่าไม้ตายนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกับน้องแอนตัวเก่าเลย จะมอบอัตรา critical แปดสิบเปอร์เซ็นต์และ damage crit หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แก่ตนเองเป็นเวลา สอง turn แล้วก็จะสร้าง damage เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี แก่ศัตรูหนึ่งรายด้วยเอฟเฟกต์ทะลวงที่จะช่วยเพิ่ม damage critical เป็น สอง เท่าได้นะครับ ก็สำหรับความสามารถน้องแอนนะ มันก็ตรงตัวเลยเพื่อนๆ เอามา buff ให้ทีมจตุอาชาแห่งวิบัตินะครับสำหรับใครที่เป็น main ทีมนี้อยู่ ผมว่าเปิดไว้ก็ดีนะ ถึงแม้จะยังไม่ได้ลองใช้นะครับ เพราะเดี๋ยวปีนี้ยังไงเนี่ยมันต้องมีตัว Fest แก๊งจตุอาชาแห่งวิบัติตัวใหม่เนี่ยออกมาแน่นอนเพื่อนๆ แล้วยิ่งตอนนี้นะครับ meta ป่า merlin เนี่ยใครที่แค้นนะครับ <laughs> เดี๋ยวต้องลองมาดูครับว่าน้องแอนตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถเคาน์เตอร์ได้มากน้อยขนาดไหนนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไม่ต้องรีบเปิดก็ได้นะ เดี๋ยวรอดูผมเอามารีวิวก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ line up ตู้ครับ ก็จะเป็น line up ตามนี้เลยนะครับ ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นตัวละครวาเลนไทน์เกือบหมดเลยเพื่อนๆ แต่ว่าพี่โลกิเราเนี่ยมาอยู่ใน line up ด้วยนะ ต่อมา Update คอนเทนต์ใหม่ครับสำหรับรอบนี้นะครับจะมีการเพิ่ม artifact เซตใหม่วาเลนไทน์สองพันยี่สิบหก ด้วยครับ ซึ่งความสามารถของเซตนี้นะครับ เพิ่ม stat พื้นฐานพวกพ้องที่กำหนด n เปอร์เซ็นต์เมื่อพลังชีวิตเหลือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มอัตราเจาะเกราะได้ K เปอร์เซ็นต์นะครับ โดยพวกพ้องที่กำหนดเนี่ยก็จะเป็นเผ่ามนุษย์ แล้วก็แก๊งจตุอาชาแห่งวิบัติเพื่อนๆสำหรับ stat พื้นฐานนะครับสูงสุดจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอฟเฟกต์เจาะเกราะจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ บอกเลย artifact เซตนี้นะครับต้องมีไว้นะเพื่อนๆอย่าพลาดนะครับ คิดว่าน่าจะมีโอกาสได้ใช้เรื่อยๆแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของสงครามบอสกลุ่มอัศวินนะครับซีซั่นห้า สัตว์อสูรคาโนปัสนะครับก็จะเปิดให้เราได้สู้กันอีกครั้งนะครับ โดยจะมาในวันที่ สิบห้า เดือน สอง วันอาทิตย์ แล้วก็จะอยู่ยาว หนึ่ง เดือนไปจนถึง สิบห้า เดือน สาม เลยครับ ในส่วนของแพ็กเกจใหม่นะครับ ก็จะมีแพ็คเหล่านี้มาขายเพิ่มเติมนะ ใครที่สนใจแพ็คไหนอยู่ก็สามารถไปจัดกันได้นะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมใหม่ครับ Quest World Valentine Merlin ท่องแดนมหัศจรรย์นะครับ เดี๋ยวนะ ทุกคนรู้สึกไหม <laughs> ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเพิ่งผ่านไปเองเพื่อนๆ ไอ้กิจกรรม Quest World Merlin อะมีใครคิดเหมือนผมไหมเออ นี่กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ ต้องบอกว่า หนึ่ง ปีเนี่ยผ่านไปไวมากนะครับ ก็อย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยนะ เพราะของรางวัลหลักมันมีการ Artifact Valentine สองพันยี่สิบหก อยู่ในนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มภารกิจรายวันวาเลนไทน์ในสูตรแลกเปลี่ยนนะครับ ส่วนของรางวัลที่สามารถเอาไปแลกเปลี่ยนได้นะครับ โดยรอบนี้เนี่ยเขาก็จะให้เราเก็บช็อกโกแลตวาเลนไทน์แล้วก็เอามาแลกเปลี่ยนกับน้องแอนได้นะ ของรางวัล line up เนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยครับ โอ้ ของแรกรอบนี้เอาจริงผมว่าก็ถือว่าโอเคนะสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีวัตถุดิบนะ เพราะมันมีตามพระตำนานเนี่ยก็อย่าไปดูครับ ห้า อันเอง แต่ที่ดีเนี่ยก็จะเป็นของจากศึกราชาเทพอสูรนะครับแลกได้อย่างละ สามสิบ ชิ้นเลยเพื่อนๆ แล้วก็มีเหรียญปลุกพลังแฝงแบบเศษนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ อันเลยนะถัดมากิจกรรมวาเลนไทน์แสนหวานกับโรงงานผลิตช็อกโกแลตนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ เราทำ quest ผสมช็อกโกแลตแล้วก็เอาไปมอบให้กับแก๊งเจ็ดบาปในโรงเตี๊ยมเพื่อรับของรางวัลนะครับ ซึ่งจากที่ดู line up นะ อันนี้ก็ห้ามพลาดเพื่อนๆ มีการ artifact นะครับวาเลนไทน์สองพันยี่สิบหก สองใบนะครับ อยู่ที่เมอร์ไม่ใช่ merlin melio ดัสแล้วก็ป่า escanor นะ สูตรผสมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ช่องทางรับของวัตถุดิบตามนี้เลย แล้วก็ถัดมาครับภารกิจ อ๋อนี้ก็จะเป็นภารกิจที่จะได้วัตถุดิบพิเศษสีทองนะ โอเค ถัดมากิจกรรมรับส่งเหรียญมิตรภาพนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไร เขาบอกว่าเพิ่มจำนวนเหรียญมิตรภาพที่รับส่งเนี่ยเป็น สามสิบ ชิ้นเพื่อนๆ แล้วก็จะมีการเพิ่มกล่องของขวัญรูปหัวใจนะครับ ในร้านค้าเหรียญมิตรภาพไปสามารถแลกเพิ่มเติมกันได้นะ เมื่อเปิดใช้มันจะสุ่มของหนึ่งอย่างจาก line up ตรงนี้นะ ต่อมากิจกรรม drop กล่องช็อกโกแลตครับ ก็จะสามารถรับได้สูงสุดวันละ สาม ชิ้นนะ ตกจากหอคอยโซกเลสสงครามกลุ่มสงครามบอสกลุ่มอัศวินแล้วก็ Stage Reverse ครับ ของที่จะได้นะครับจะสุ่มหนึ่งอย่างจาก line up ตรงนี้ครับ ถัดมากิจกรรมตกแต่งโรงเตี๊ยมเฟอร์นิเจอร์วาเลนไทน์นะครับ อันนี้ก็กลับมาอีกครั้งเป็นของเก่า rerun นะเพื่อนๆ ใครที่อยากจะได้ก็ไปซื้อได้นะครับ ชิ้นละ สามสิบ เพชร แต่ถ้าให้แนะนำไม่ต้องซื้อครับ เปลืองเงินนะ <laughs> ไม่ต้องซื้อ ต่อมากิจกรรมจำหน่าย สอง costume วาเลนไทน์ใหม่ สองพันยี่สิบหก ครับสำหรับปีนี้นะครับ ตัวละครที่ได้รับชุด costume เนี่ย อ๋อ มีหน้าโลกิอยู่ใน line up เพื่อนๆ นี่เลยครับ ก็จะเป็นป่ากับ merlin นะครับ แล้วก็จะมีเทพจอมป่วนโลกินะครับ เป็นตัวละครที่ได้ costume วาเลนไทน์ประจำปีนี้นะครับ ใครที่อยากจะได้ของตัวไหนก็สามารถไปจัดกันได้นะ อันนี้เนี่ยไม่ขายแบบแยกชิ้นนะ เพื่อนๆจะต้องเติมเงินซื้อเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถัดมาครับ จะมีการ rerun จำหน่าย costume วาเลนไทน์กับกิจกรรมลดราคาด้วยนะครับ ก็จะเริ่มหลังปิดปรับปรุงนะครับ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก เดือนสอง ซึ่งมันก็จะอยู่ สอง สัปดาห์นะ อันนี้ก็จะเป็นชุดวาเลนไทน์ของตัวละครปีเก่าๆนะครับ มี Elizabeth melio ดัสราชินี diane Ultimate escanor นะครับ melio ดัสนรก แล้วก็จะมีพวกของเซตฟาร์มบอสประจำวันด้วยนะ พวกบอสแดงบอสเทาอะไรพวกนี้เนี่ย เพราะว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดเราใส่ครบ สาม ส่วนนะครับ เวลาที่เราไปฆ่าบอส มันจะได้วัตถุดิบอัปเกรด costume เนี่ยเพิ่มเติมมาให้เรา หนึ่ง ชิ้นนะ หากถามว่าคุ้มไหมนะครับ ผมบอกเลยว่าไอ้ costume อันเนี้ยคือถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะอัปเกรด costume ตัวละครให้มันครบๆ ผมบอกเลยว่ายิ่งซื้อเร็วเนี่ยยิ่งคุ้มเพื่อนๆ แล้วไอ้พวกชุดมันขายแค่ปีละครั้งนะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องลองตัดสินใจดูนะ เพราะชุดนี้เนี่ย <laughs> เอาจริงมันก็มาทุกปีนะ คือใครที่ตัดสินใจซื้อตั้งแต่ปีแรกๆเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากนะ แบบผมเนี่ยซื้อมาตั้งแต่ปีแรกแล้วก็ใช้มาตลอดนะครับ เรียกได้ว่าแทบจะอัพได้ทุกตัวละครเวลาที่แบบมีตัวละครมาใหม่เลยนะ เออเนี่ยครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้ก็ลองไปจัดกันดูนะ อ๋อใช่แล้วก็ชุดเหล่านี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้เพชรซื้อได้นะ มันจะขายแบบแยกส่วนนะครับ ส่วนละ ยี่สิบ เพชรนะ ซึ่งตัวละครที่คุ้มสุดก็คงเป็นเดลิเอลีนะครับ เพราะว่ามันเอาไปใช้ได้กับทุกบอสเลย เดลิเอลีมันมี สาม สีไง เพียงแต่ว่าเพื่อนๆจะต้องเปิดเดลิเอลีวาเลนไทน์ให้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่าส่วนหัวเนี่ยมันซื้อไม่ได้นะ มันซื้อได้แค่ สอง ส่วนล่างตรงนี้นะครับ ส่วนกิจกรรมต่อสู้สัปดาห์นี้ก็จะมี rerun เพียงแค่อย่างเดียวนะครับ ฝึกพิเศษอัศวินศักดิ์สิทธิ์เลีโอเนส อย่าลืมไปทำให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อรับเพชรเพิ่มเติมอีก สอง เม็ดกันด้วยนะ อ่ะโอเคครับ ก็สำหรับ Update อาทิตย์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครที่มีปัญหากับป่า merlin นะครับ เดี๋ยวก็รอดูรีวิวน้องแอนตัวใหม่นี้นะ ว่าน้องจะมีผลใน meta มากน้อยขนาดไหนนะครับ แล้วก็ การมาถึงของแอนจะทำให้ทีมจตุอาชาแห่งวิบัติเนี่ยกลับมาอยู่ใน meta ได้หรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาก ใครจะสุ่ม Gacha พรุ่งนี้ก็ขอให้โชคดี แล้วเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱え。